尽量还是要尽量上快一点的话，我们
ตอนนี้เรากำลัง
我们不一定要在那个那个天涛那边
สิเบรกกินข้าวสวยซะก่อนเพราะว่าหิวข้าวแหละ
我们就直接上
<laughs>
跟他讲说我们上，我们不要再下来了，我们在那边
หลังจากที่เดินทางมามาฮอด
直接去这边camping 了。
ครึ่งหนึ่ง ของระยะทางสิไปฮอดวังตะเหือ
就反正来到这边自然都一样的。
เราก็มาเบรกกินข้าวซะก่อน
这样的话，我们就省时间下来，然后再更上。不过他再怎么杀伤到那个瀑布啊，啊，过到瀑布他也是不能上了的啊。
กินข้าวแล้วก็สิเดินทางต่อ ถือว่า จาก ตอนเช้ามานี่ก็ โอเคละ ก็ได้ปลาไปแล้วเนาะ
所以瀑布的时候一定要倒回来去它的营地了。
คือปลาขังหรือปลากั้ง และก็ปลาสูด ตอนนี้พักกินข้าวซะก่อน กินข้าวแล้วสัตว์ต่อ
就有点像我们上次跟李罗那边这样飘下来的。
อย่าลืมติดตามชมเด้อ อืม ป๊อด บกัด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  พัว พัว ยังทางไหนยังทางไหนอยู่ ยังทางไหนอยู่ อยู่ใกล้ๆนี่เอากัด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  กัด บกัด Snakehead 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 ปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ใส่ พัวพัวโอ้ยยังไม่ยอมกัดอีก เอาแม่ ยังไม่ยอมกัดอีก เอาเอามาเนี่ยเอา ฟบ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 ไปแล้ว
ลงทัน
ไม่ไปไม่อยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ เปลี่ยนเปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนเนี่ยอายุมันเปลี่ยนเนี่ยก่อน เปลี่ยนเนี่ย ปลาซ่อนงูเห่า ปลาซ่อนงูเห่า ปลาซ่อนงูเห่าตัวแขนนี่ บ่มันตัวแขนละใหญ่กว่าแขนอีก โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค เอาบัดนี้เอา เอา ปุ๊บ ย่า เอาบัด อยู่ป่ะ ไปเลยเว้ย ฮะ โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ อ้าว อ้าวปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ พับ พัว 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 โอ้ยบ่กัด บ่กัดบ่กัด บ่กัดเอาแม่ พัว พัว บ่ยอมบ่ยอมกัดอีกอยู่ โอ้ยบ่ยอมกัดอีกอยู่ โอ้ยเงียบบ่ถูกใจบ่ เนี่ย ปุ๊บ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 เอามันเอา บ่สนใจเอามาแล้วหันหน้าหัน หันหน้าหาแล้ว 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 โอ้ย วิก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  โอ้ โอ้ เอาไม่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  เอา อุ้ย ป๊าดมันรุ่นแท้ เอาใส่บ่นี่ อุ้ยไปซ้ำ
สนับสนุนการเดินทางโดย